สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีหลายต่อหลายเรื่องครับท่านทั้งเรื่องของหมอปลาตอนนี้ก็อาจจะคาราคาซังนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ไปปลุกเอ้ยไม่ใช่ไปบุกเอ่อกุฏิหลวงปู่แสงนั้นตอนนี้ก็อาจจะส่อคาราคาซังหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านายอนุชานาคาสายครับท่านสั่งคดีหมอปลาเนี่ยอาญาอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมลั่นมีกลไกกลไกสงฆ์อยู่แล้วไม่ต้องมาอวดอ้างครับท่านโดยอนุชานาคาสายสั่งเอาผิดอาญาหมอปลาบอกมีกลไกสงฆ์ดูแลไม่ต้องมาอวดอ้างเชื่อคนจุ้นมีจิตใจที่ไม่ปกติอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เบรกกรรมาธิการศาสนาเสนอเพิ่มอะไรบางอย่างนั้นเนี่ยที่คล้ายๆกับโทษอะไรนั้นเรื่องสงฆ์กับสีกาชี้ต้องคุยในวงก้างกว้างนะครับท่านผู้ชมโอ้ยไปออกเป็นวงก้างอีกแล้วเมื่อกี้ก็สลุดสลวนอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวโดยมีใจความบางช่วงบางตอนนั้นเนี่ยจากนายอนุชานาคาสายนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะเป็นรัฐมนตรีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเว้ยเฮ้ยบางครั้งนายอนุชาเนี่ยบางครั้งผมต้องอดทนอดกลั้นเพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เมื่อพูดไปแล้วจะกลายเป็นประเด็นในเรื่องของศาสนาผมเป็นฆราวาสคนหนึ่งที่ไม่อยากเห็นศาสนาของเราเป็นเสาที่เป็นเสาหลักสั่นคลอนยอมรับบางครั้งผมเองก็เกือบจะเหลืออดหลายครั้งนะครับท่านผู้ชมนายอนุชานาคาสายกล่าวนะเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรหรือไม่อะไรประมาณนี้นะเนี่ยก็อาจที่จะโดนทัวร์ลงอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมไอ้โดนทัวร์ลงไม่หยุดไม่หย่อนนั้นถามว่าใครบอกไม่ใช่ใครที่ไหนครับท่านเพราะว่าวันนี้เออมีเพลงใหม่ออกมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็นายอภิสิทธิ์ก็ออกมาโผล่ลงอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยอภิสิทธิ์มาครับท่านอยากจะหล่อหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้บังเอิญเลื่อนไปเจอนะเนี่ยไม่นึกว่าจะเจอในข่าววันนี้โอ้ยออกมาอีกแล้วนายมาร์คไม่ใช่โดยอภิสิทธิ์โผล่หัวลงครับไม่ใช่โผล่หัวกระบาลแน่เขียนบทบัญญัติหยุดวัฏจักรรัฐประหารตัดอำนาจสวแล้วก็เรียนรู้จุดบอดยกร่างฉบับประชาชนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้มาร์ค มึงเลยเป่านกหวีดก่อนดีกว่าว่าเนี่ยหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยให้มันถอนตัวมาก่อนทำได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ช้อนๆนะครับหมดเวลาเกรงใจแล้วครับนั้นก็ตอนนี้ก็กลายเป็นแค่วลีที่เป็นน้ำลายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาถ้อยแถลงอีกทีส่วนตอนนี้นายจตุพรเว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยให้คนเสื้อแดงตัดสินใจได้เลยหลังอุ้งอิงชวนกลับบ้านชี้เป็นสิทธิจะอยู่จะจะไปอยู่ไหนอะไรประมาณนี้นะก็ท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายจตุพรพร้อมทั้งมีการโอนนะเนี่ยบอกว่าตนเองนั้นติดคุกมาหลายรอบแล้วเป็นนักสู้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเออเพราะอะไรนะครับท่านบางคนก็บอกว่าคล้ายๆกับเหมือนกับเป็นสลอมสแลมอะไรเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วก็ช่างมันไปก่อนแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมหากใครคิดถึงวงไทเทเนียมนี้หลายๆคนก็จะถามนะวงอะไรจ้าเออไม่รู้จักอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมในขณะเดียวกันนั้นหลายๆคนก็เป็นที่รู้จักแล้วก็เคยเกิดเรื่องคารากะซังไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเมื่อไม่กี่ปีก่อนนี้มีการวงตุ่งวงแตกอย่างนู้นอย่างนี้แต่วันนี้ก็กลับมาแล้วเว้ยแต่ว่าโดนชาวเน็ตสวดยับนะครับท่านผู้ชมโดยออกซิงเกิลเพลงพ่อ เอออึงอะไรประมาณนี้นะเนี่ยโดยใจความบางช่วงบางตอนมีเหมือนกับว่าเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยดูพวกฉันไว้นะเนี่ยระดับพ่ออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยชาวเน็ตเดือดเว้ยเฮ้ยเพลงใหม่ไทเทเนียมโดยอ้างเหยียดเด็กรุ่นใหม่ทำแฮชแท็กพ่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยทำเป็นว่าผู้ใหญ่ที่กลางกับเด็กอ๋อเป็นอะไรที่ดีให้กับใครไม่ได้นะเนี่ยวัดกันที่ผลงานไม่ใช่คำพูดหรือเกิดก่อนเกิดหลังอะไรประมาณนี้รุ่นพ่อจริงๆเออเพลงตกยุคมากเลยนะพวกพี่ผมไปฟังเพลงเก่าๆแล้วยังรู้สึกใหม่กว่าขอบคุณที่กลับมาทำเพลงแล้วทำให้รู้ว่าคนรุ่นใหม่เจ๋งกว่าเยอะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมกระแสโซเชียลตีตามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่งผลให้กบไมโครซึ่งได้ออกมาถามครั้งก่อนนี้ถามใครจ้าน้องบอกถามจอห์นนี่แอนโฟเน่นะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้นั้นไปเข้าเอ่ออยู่กับสุดารัตน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นโดยมาเป่านกหวีดตอนนั้นนะเนี่ยเออมีอะไรอยู่เบื้องหลังอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมใครบงการอะไรประมาณนี้ก็ได้ออกมาซัดเว้ยเฮ้ยโดยกบไมโครเล่าถึงวงการเพลงบอกแปลกแปลกดีเว้ยเฮ้ยคนระดับเทพไม่เคยต้องเก่งแล้วก็ไม่เคยต้องข่มใครนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครครับท่านอาจจะหมายถึงไอ้ตัวเมื่อกี้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดถึงวงการกีตาร์บ้านเราทั้งที่อยู่มาไม่เคยเจอใครกลางนะเออยิ่งในระดับโคตรเซียนอย่างจุดๆโอ้ต่างๆนานาน้องรุ่นใหม่นี่ก็เก่งมากนะฝึกมาครบทั้งฟอร์มเห็นแล้วพี่ๆต้องยอมเลยแต่ผมก็ไม่เคยเห็นน้องมาเล่นข่มคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ข่าวแบบนี้ก็ไม่ค่อยถนัดที่จะอ่านก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเว้ยเฮ้ยส่วนจตุพรฟังอยู่เป็นอย่างไรบ้างยิ้มเดี๋ยวจะมาแถลงหรือจะยิ้มนั้นก็ยิ้มไปนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้มาที่ประยุทธ์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านขออภัยนะครับท่านผู้ชมต้องกราบงามๆเลยถามทำไมบอกไม่รู้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยกลัวคนเปลี่ยนช่องโดยอันนี้ประยุทธ์มาอีกแล้วครับท่านวอนฆราวาสอย่าทำให้พระสงฆ์เสียหายแล้วก็สั่งอนุชานะครับท่านผู้ชมแล้วก็พศติดตามเคสหมอปลาอย่างเร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมเอาเลยเว้ยตอนนี้ก็ต้องจับตามองว่าหมอปลานี้จะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากที่มีกระแสสังคมบอกเฮ้ยหมอปลานะเนี่ยไม่ออกรายการโหนกระแสอะไรแบบนี้เหรอหนุ่มกรรชัยก็โทรไปเฮ้ยหมอปลามาออกประมาณนี้สรุปคือบอกว่าจะหุบปากหุบคำเจ็ดวันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เชียร์หมอปลาอยู่นะเนี่ยออกโหนกระแสไปซะได้ก็จะยิ่งดีนะครับท่านผู้ชมพอทีเรื่องของคนอื่นนั้นออกโหนกระแสได้อย่างมันมือมันไอ้นั้นก็เลยทีเดียวแต่พอเรื่องของตัวเองนั้นเงียบเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรต่อไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้ศึกเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะเป็นคะแนนสลิมรอบช่องมันจะเป็นแบบไหนแล้วก็สลิมนั้นจะไปช่องไหนไม่แน่ใจนะเนี่ยขัดขากันเองเว้ยเฮ้ยเออบ้างก็บอกให้เลือกสกลทีนะครับท่านผู้ชมด้านฝ้าของนายวรงค์อะไรเนี่ยพวกนี้ก็บอกให้เลือกอัศวินขวัญเมืองนะครับท่านแล้วนายเสรีวงษ์มณฑาเมื่อวานก็ออกมาบอกแล้วเนี่ยต้องทำใจแล้วเว้ยเฮ้ยเสรีเซ็งจัดนะครับถามมันเซ็งเพราะอะไรเซ็งเพราะตอนนี้สลิมเสียงแตกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแต่นี้พลังประชารัฐสอบวุ่นอีกผู้สมัครรับเลือกตั้งสกนะครับหักบิ๊กป้อมเว้ยเฮ้ยหรือว่าประวิตรจอหนุนสกลทีจับตาแต่ว่าไม่ใช่ว่าจับตาจับยายไม่เกี่ยวนะครับท่าน จับตาเปิดตัว สิบแปด พฤษภาคมนี้ก็อาจจะทำให้พลังประชารัฐเสียงแตกผู้สมัครสกจ่อหนุนสกลทีลุยผู้ว่าจับตาเปิดตัว สิบแปด พฤษภาคมนี้สวนทางของประวิตรนะครับท่านผู้ชมถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงผู้ไม่ค่อยรู้อะไรเลยสะพัดส่งสัญญาณให้สนับสนุนอัศวินนะครับทางด้านของประวิตรนั้นโดยจะเป็นจริงหรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านแต่รอบนั้นรอบนี้นะเนี่ยรู้สึกว่าจะมีดิ้นออกมาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมไอ้อานนท์ใครแล้วว่าไอ้ที่มันจับลูกบิดประตูแล้วมันคิดถึงบ้านคิดถึงประเทศนั้นก็สนับสนุนคนคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนายนายสุเทพอะไรก็สนับสนุนเออมันก็วุ่นวายลุงตุงนางไม่หยุดยั้งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านโดยมีรายงานแจ้งเข้ามาในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้นั้นผู้สมัครสกพลังประชารัฐตัดที่ตัดสินใจจะสนับสนุนนายสกลทีรองผู้ว่าที่ประยุทธ์มันแต่งตั้งมานะครับท่านผู้ชมหลังจากการยึดอำนาจนั้นใช่ไหมวะอ๋อถ้าไม่ใช่ขออภัยไว้ด้วยสกลทีอย่ายิ้มโดยจะมาเข้าร่วมกิจกรรมกับนายสกลทีและอาจเปิดตัวสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมโดยคนที่ตั้งมานี่ก็อาจจะเป็นอัศวินขวัญเมืองนะครับท่านคุณสกลทีของผมนั้นบริสุทธิ์หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจว่าต้องไปถามนายสุเทพนะเว้ยเฮ้ยเพราะว่านายสกลทีนี้ยกให้เทือกครับท่านถามยกให้เป็นอะไรยกให้เป็นอาจารย์นะเนี่ยแล้วเดี๋ยวนายสุเทพก็อาจจะต้องสอนวิชาให้สกลทีด้วยนะเว้ยเฮ้ยเทือกหรือจะไม่สอนนั่นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านเออก็อ่วมอรไทยนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นก็คะแนนนำลิ้วอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าเทียบจากโพลที่ผ่านๆมานี้ส่งผลให้สลิมลอดช่องบางตัวนั้นอาจจะเนื้อเต้นเว้ยเฮ้ยแต่นี้ชัชชาติก็ออกมาบอกถ้าแพ้จะอยู่ไปทำไมโดยชัชชาติเดิมพันเลือกตั้งผู้ว่ากทมถ้าแพ้ไม่กลับเพื่อไทยแล้วก็แขวนนวมทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีโดยคุณชัชชาติบอกว่าถ้าเกิดแพ้จะอยู่ไปทำไมแล้วเราก็อายุจะหกสิบแล้วห้าสิบห้า ห้าสิบหกแล้วอย่าไปคิดว่าโลกขาดเราไม่ได้สิ่งที่เราอยากจะทำถ้าประชาชนบอกว่าอย่าทำเลยก็พอแล้วแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะในชีวิตนะครับท่านผู้ชม แล้วถ้าการเมืองใหญ่ต้องไปอยู่พรรคอะไรเราออกมาแล้วก็ไม่อยากกลับไปแนวร่วมแนวคิดอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมมันเน้นอิสระไม่ได้ต้องเข้าพรรควุ่นวายคุณชัชชาติกล่าวก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยคุณชัชชาตินั้นก็ได้ทำการเดินอะไรประมาณนี้นี้มาประมาณสองปีแล้วนะเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่เดินแบบไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมมันนั้นมันเดินคนละแบบอันนี้เขาเดินเก็บเออแต้มผู้ว่ากทมไม่ใช่ว่าไปเดินเป่าปี๊ดเป่าปี๊ดและรัฐบาลก่อนหน้าซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านส่วนตอนนี้แฮชแท็กพ่ออึงอย่างที่ได้แถลงเรียนบอกไปแล้วนั้นของเพลงไททาเนียมนั้นนะครับวงไททาเนียมไททาเนียมอะไรนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยใครมาตรฐานให้พวกเองตามอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยต้านไม่ไหวเว้ยเฮ้ยกระแสเพลงแฮชแท็กพ่ออึงไททาเนียมอะไรประมาณนี้อ๋อติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งหลังปล่อยเพลงได้เพียงสี่วันชาวเน็ตเออแห่แสดงความคิดเห็นอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยบางช่วงบางตอนนั้นเนี่ยไม่ต้องถามมาตรฐานให้พวกอึงตามโอ้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการสวนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบอกถ้าเกิดตำนานเป็นได้แค่นี้ก็เป็นตำนานต่อไปนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตำนานนี่มันจะตำแบบไหนนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกัน ก็ let it be ข้ามมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้ใครที่กำลังคิดถึงส้วมนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าส้วมไม่ไม่ใช่โอ้ยขออภัยโดยนางส้มอะไรเนี่ยโต้กลับพิมรี่พายยันไม่ได้ปฏิเสธการรักษาแล้วก็ฟาดคนด่าไร้สาระไร้อะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชม แปดหมื่นสี่พัน เซลล์นะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือเออประมาณนี้โดยนางส้มเว้ยเฮ้ยโต้กลับพิมรี่พายยันไม่ปฏิเสธการรักษาฟาดคนต่อว่าไร้สาระไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เป็นหนังหุ้มอยู่ในนี้นี้เผยลองให้เกิดขึ้นแบบนี้กับครอบครัวแล้วจะรู้สึกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยนางส้มคนนี้หรือว่าอะไรประมาณนี้นี่มีอาชีพเป็นอาชีพรับจ้างป่วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดไม่ป่วยนั้นก็จะไม่มีคนโอนสนับสนุนอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะเนี่ยโดยก็ได้มีการกล่าวไว้เฮ้ยบางคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นขอทานออนไลน์เป็นโจรบ้างเป็นมิตรอะไรบ้างแต่มิตรที่ว่านี้ก็ต้องเติมฉาไปด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชีพไว้ข้างหลังซึ่งไม่ใช่วิชาชีพแต่อย่างใดก็รู้สึกว่าตอนนี้จะคารากระซังนะครับท่านผู้ชมโดนทัวร์ลงอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็ได้มีการเขียนนะเนี่ยว่าทำไมพิมรี่พายถึงเเชื่อหมออะไรแบบนี้ไม่มาหาตัวเองอะไรบ้างนั้นก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมบางคนก็เปรียบเสมือนกับว่าทำคุณบูชาโทษเออแล้วก็จะไปโปรดอะไรได้อะไรนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมครับท่านแค่เอามาเสนอเรียนข่าวให้ได้ฟังส่วนตอนนี้เปิดมาเจอหน้าประยุทธ์อีกแล้วเว้ยเฮ้ยเออเราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนั่งมองหน้ามันแล้วก็อือหือไอ้เวรไม่จะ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 โอ้ยตายแล้วไม่มีแต่อันนี้คอรมอสั่งรับมือเจนอัลฟานะครับท่านผู้ชมเด็กยุคใหม่พบชอบอยู่กับเทคโนโลยีเยอะไปนะครับท่านผู้ชมก็เป็นภาพแบบนี้ครับท่านท่ามกลางความหัวเราะของเสียงเด็กๆนะครับท่านผู้ชมไม่รู้มันไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะเนี่ยมึงออกมาซะไม่ใช่โอ้ยมันออกไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเป็นการละเล่นแม่มึงเอ้ยเหมือนกับเด็กเลยเว้ยเฮ้ยนี่วันนี้เออเออแล้วก็ไม้บรรทัดนะครับท่านผู้ชมก็เออแปดหมื่นเจ็ดพันเซลล์จริงๆบางคนก็มาต่อว่าพลเอกประยุทธ์นะเนี่ยบอกไปต่างประเทศเขาบอกจะดื่มน้ำไอ้นี่ไปจับช้อนอะไรแบบนี้ได้ยินป้าผัวลุงข้างบ้านพูดมาผมรีบวิ่งไปบอกเลยว่าจริงเหรออย่าพูดแบบนี้นะเดี๋ยวมันดีหรือจะไม่ดีนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้การกลับมาของประยุทธ์นั้นมันจะมีคารากระซังอะไรหรือไม่นั้นไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยแต่นี้ธนกรนะครับท่านผู้ชมหลังจากโดนโควิดง่าไปแดกหัวกระบาลวันนี้กลับมาแล้วโดยนายธนกรโฆษกปาบู สวนเสรีพิสุทธิ์ไปจำใครมาพูดย้ำประยุทธ์เนี่ยไม่เคยบอกสี่เดือนคนจนหมดประเทศนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเอออันนี้ประยุทธ์บอกว่าวะหรือว่าเป็นนายอุตมะแล้วก็นายสมคิดว่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าเออน่าจะเคยผ่านหูเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านก็ไปว่าปานเปลี่ยนข่าวไปดีกว่านะครับท่านผู้ชมข่าวแบบนี้สาระนั้นมีหรือไม่ก็ต้องเรียนตามตรงว่ามีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจะเป็นสาระดีหรือว่าจะสาระจุดๆนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้สถานการณ์การเลือกตั้งหรือจะไม่เลือกตั้งนั้นระหว่างพรรคการเมืองนั้นรู้สึกว่าจะเอออีลุงตุงนางยุ่งเหยิงไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยเมืองคอนเดือดพรรคด้วยเฮ้ยเออไม่รู้ว่าเดือดแค่ไหนโดยพรรคร่วมใส่กันยับว่าประชาธิปัตย์เปิดศึกพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมโดยชัยชนะแต่ว่าชัยชนะที่ว่านี่ไม่ใช่ว่าเลือกตั้งแล้วได้ชัยชนะนะครับท่านผู้ชมอันนั้นมันเป็นความความฝันที่ เกินจะไขว่คว้าหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่นี่เมืองคอนใส่กันนัวเออโดยคนที่ชื่อชัยชนะเนี่ยต่อกับสายันยุติธรรมผู้ซึ่งเคยบอกว่าเนี่ยน่าจะต้องทำสะพานจันโอชานะครับท่านผู้ชมในตอนแรกผมก็จำเป็นเอ๊ะจันอะไรสักอย่างก็จำไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยโดยต่อกับสายันยุติธรรมเออน่าจะใช่คนนี้จับแพะชนแกะด้อยค่าประชาธิปัตย์หวังพื้นที่สื่อโอ้ด้อยค่าประชาธิปัตย์นะเนี่ยคุณสายันยุติธรรมทำไมไปด้อยค่าประชาธิปัตย์เขาเขามีค่าให้ด้อยเอ้ยไม่ใช่ไม่มีอ๋ออ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับท่านผู้ชมยังเปิดไม่เจอส่วนอันนี้เปิดมาเจอพอดีโดยพรรคไทยสร้างไทยแหมฟอนเฟิน เหมือนกับสมัยอยู่ไทยรักไทยเลยเว้ยเฮ้ยนะของหญิงหน่อยเนี่ยเนี่ยโดยไทยสร้างไทยอะไรกันอีกวะเนี่ยเปิดเวทีปราศัยกลางฝนชูสิทธาธิวารีผนึกอดีตผอเขตสกชิงอะไรว่าชิงสกบางกะปินะครับท่านผู้ชม ก็หมายเลขอะไรของมันเนี่ยอ๋อก็ต้อง let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยใครชอบใครนั้นก็ไปเลือกกันได้นะเนี่ยแหมเมื่อกี้ผมเกือบจะบอกแล้วนะว่าผมจะเลือกเบอร์อะไรนั้นดีว่ายังไม่ได้พูดไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเออหรือจะไม่มีปัญหานั้นไม่แน่ใจแต่เมื่อกี้ไปเรียนรู้เล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยภาษามือแบบนี้นะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมีผู้สมัครคนหนึ่งชอบทำแบบนี้ก็น่าจะได้เออเป็นผู้ว่าหรือจะไม่ได้นั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่สลิมเสียงแตกตอนนี้ต่อเอ้ยไม่ใช่สอที่จะต้องใช้ขันหรือเปล่านะเนี่ยสมมุติว่าอันนี้เป็นขันนะครับท่านผู้ชมนโยบายแบบไหนก็ไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยไอคนนี้บอกให้มาเลือกคนนี้นะเนี่ยอีกคนนึงก็บอกให้เลือกคนนี้สรุปคือสลิมอาจจะเสียงแตกหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าความฝันใฝ่ที่ใฝ่ฝันไปนั้นอาจสะดงลงไม่หยุดยั้งไอ้วลีไม่เลือกเราเขามาแน่นี่มันจะใช้ได้อีกหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจโดยตอนนี้เอสุชัชวีรู้สึกว่าจะคาลังเอ้ยคารากระซังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมลอดช่องหันไปสนับสนุนสกลทีหนึ่งทีสองทีสามทีแล้วก็บางคนก็หันไปสนับสนุนอัศวินขวัญเมืองนะเนี่ยแล้วพี่เอสุชัชวีจะเป็นอย่างไรนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆวันอาทิตย์นี้หรือว่าเออวันที่ยี่สิบสองพฤษภานี้ได้แน่ใจแน่นอนซึ่งก็จะเป็นวันครบรอบที่ประยุทธ์มันเข้ามายึดอำนาจจากประชาชนไปนะครับท่านผู้ชมยึดอำนาจจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปนั้นก็จะครบรอบพอดีครับท่านก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอับปีอย่างเหลือล้นหรือเปล่านั้นไม่ได้มีเขียนบอกในข่าวในการยึดอำนาจแต่นายอภิสิทธิ์ว่าเฮ้ยไม่รู้จะทำหล่ออะไรตอนนี้โดยออกมาโผล่นะครับท่านผู้ชมชี้หลังพฤษภาสามห้าประชาธิปไตยเอ้ยไม่ใช่ประชาธิปัตย์แหมจะอ่านว่าประชาธิปัตย์ถดถอยแล้วตอนแรกนะเนี่ยแต่ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยประชาธิปไตยยังถอยถดเออจี้ปิดทางสวเลือกนายกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรในขณะที่นายกนั้นก็มีภาพจากข่าวสดเมื่อกี้นั่นไปยืนเล่นกับไม้บรรทัดอยู่นะครับท่านผู้ชมไอ้เราเฝ้ามองแล้วก็โอ้รู้สึกสมเพชอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมบอกให้ฟังว่าไม่มีก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เรียบเรียงออกมาแถลงโดยท่านใดบอกว่ามันจบเร็วจังก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับพี่ไม่ใช่ว่าอะไรเออไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้วพูดทุกวันพูดทุกคืนก็หมดคำจะพูดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ต้องขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม